ดูกันค่ะว่าแฟนเก่าเรากลัวอะไรเราที่สุดตอนนี้กลัว action อะไรของเราที่สุด บางคนก็กลัวโดนเรียกค่าเลี้ยงดู บางคนก็กลัวว่าเราจะตามไปทำร้ายอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกันว่าแฟนเก่าเราพอเขาไปมีคนอื่นอ่ะเขากลัวอะไรการกระทำอะไรจากเราที่สุดนะตอนนี้ โอ้อันนี้เขาออกแนวน่าจะหวังดีเป็นห่วงอ่ะเขากลัวคุณจะตัดใจไม่ได้ตัดใจไม่ได้แล้วเธอหนีหายจากฉันไปทำไมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เขากลัวความทุกข์ความโศกของคุณที่คุณอาจจะแบบว่าเป็นคน move on อะไรไม่ได้ซะเลยจริงๆอ่ะดังนั้นคุณจะจมอยู่กับความทุกข์ความยากเขารู้สึกเป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะ อันนี้มันเหมือนว่าไม่ทำตัวเขาหรอกมันออกจากแนวทำตัวเองซะมากกว่าใช่ไหมคะคนเราพอมันดาวมันดิ่งมันทุกข์ใจมากๆแล้วเนี่ยมันซึมเศร้าพอซึมเศร้าต้องหาคนคุยนะคะ อันนี้คือเขาเป็นห่วงคุณจริงๆนะเขากลัวคุณว่าจะ ไม่สามารถตัดอกตัดใจได้แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์อย่างนั้นอ่ะแล้วถ้าเขากลัวคุณกลัวว่าจะเป็นแบบนี้เขาอยากจะ take action อะไรไหมเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณเขาอยากจะ take action อะไรเพื่อช่วยเหลือคุณไหม ถ้าจากไพ่แล้วอ่ะน่าจะเขาอยากจะทักคุณมาบางทีนะถ้าเขารู้ว่าคุณ move on ไม่ได้เขาอาจจะไม่ทักเองเพราะยิ่งทักคุณอาจจะยิ่งตัดอกตัดใจไม่ได้เขาอาจจะเหมือนให้เพื่อนให้อะไรสักคนนึงอ่ะมาดูแลคุณก็ได้เพราะไพ่การหยิบยื่นความดีๆมันอาจจะแปลว่าฝากคนอื่นมาขอโทษได้ตัวมาไม่ได้นะแล้วก็จริงๆอะตัวมาได้แต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ตัดอกตัด